สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายเกมแบ่งกลุ่ม นัดที่ หนึ่ง ประจำเช้าวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็เป็นเกมนัดเปิดสนาม ปรากฏว่าตุรกีฮะก็แพ้ให้กับอิตาลีไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม เกมนี้อิตาลีได้ สาม ประตูจากเมลี่เดมิลาของตุรกีครับทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่ ห้าสิบสาม แล้วก็อีก สอง ลูก อิตาลีได้จากซิโรอิมโมบิเล่นาทีที่ หกสิบหก แล้วก็ลอเรนโซอินซินเย่นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ก็ถือว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามเลยนะสำหรับทัพอาซูรี่อิตาลีนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยกลุ่ม เอ อิตาลีก็นำเป็นจ่าฝูงเลยครับ เก็บ สาม แต้มแรกได้แล้วก็ประตูได้เสียบวกสามนะฮะ ส่วนตุรกีก็อยู่ที่ สี่ ไปก็ยังไม่มีคะแนนครับ ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะฮะก็มี สาม คู่ สอง ทุ่มเป็นเวลเจอสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ทุ่มเดนมาร์กเจอฟินแลนด์ แล้วก็ตอนตีสองเบลเยียมจะเจอกับรัสเซีย ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนมีอีก สาม คู่ อังกฤษเจอโครเอเชียตอน สอง ทุ่ม ออสเตรียเจอมาซิโดเนียตอน ห้า ทุ่ม แล้วก็ตีสองเป็นเนเธอร์แลนด์พบกับยูเครน วันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนก็จะมีสกอตแลนด์เจอเช็ก โปแลนด์พบสโลวาเกีย สเปนจะเล่นกับทางสวีเดน และวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายนก็จะส่งท้ายเกมนัดที่ หนึ่ง ด้วยกลุ่ม F ครับ ฮังการีเจอโปรตุเกส แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ฝรั่งเศสเจอกับเยอรมนี